อะค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนธนา
สวัสดีค่ะ
วันนี้เพื่อนธนาใจดีทำอาหารให้เจี๊ยบกินอีกแล้วค่ะ วันนี้เพื่อนธนาทำอาหารเกาหลีนะคะทำอะไรคะ
ทำ มาเกาหลี
มาม่าเกาหลี
ใส่ต๊อกโบกกี้
ตับโปกกี้โอ
ไซส์ใหญ่กับไซส์เล็ก
้แต่ใหญ่จริงๆเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู
ไม่ มันไม่ได้ทำยากไงวันนี้ทำง่ายๆเออทำง่ายๆ
เหรอ โอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะเพื่อน
จ้า จ้า
นี่เราก็จะมาดูเครื่องเคียงที่เพื่อนได้ โอ้โห ต้มน้ำเดือดเรียบร้อยนะคะก็
ใช่รอเพื่อนมา
จะมาให้ดูใกล้ๆเพื่อนก็ อันนี้ก็น่าอร่อยนะคะ เป็นสตูนะคะฮอทดอกแล้วก็มีลูกชิ้น แล้วก็มีลูกชิ้นปลาเกาหลีนะคะ ไอ้นี่คือโตโปกิเค้ก rice cake ของเกาหลี โอ้โห
ใหญ่มากฉันชอบของโปรดเลย
อันนี้เจี๊ยบไม่เคยกินจริงๆนะ อันใหญ่ๆเนี่ย เพื่อนธนา เจี๊ยบเคยกินเหรอ
ธนาเคยกินแล้ว
เจี๊ยบเคยกินแต่อันเล็กอันนี้หอมมีไข่นะคะ
ใช่ ตอนธนามาทำ
แล้วก็มีมอสซาเรลล่าชีส
มี เห็ดด้วยอ่ะ
เห็ดนะคะ เห็ดเพื่อนกำลังล้างใหม่ๆ
อันนี้เสริมเสริมปลาหมึกปลาหมึกหนวดปลาหมึก
อันนี้เป็นลายผง อันอ้าวอันนี้หนวดปลาหมึกเหรอ
ซุปเปอร์เผ็ดซุปเปอร์เผ็ด
อุ้ยมีหนวดปลาหมึกนะคะ แบบเผ็ดซุปเราก็จะมาบ้านสาวเกาหลีนะคะ
ซุป เปอร์
ตอนนี้เราจะมาให้เพื่อนทำอาหารให้กินนะคะ
สมมุติว่าสมมติสมมติสมมติว่าเป็นสาวเกาหลี
สมมุติว่าวันนี้เราเป็นสาวเกาหลีหนึ่งวันค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เพื่อนเขาจะมาทำมาม่าโชว์สิคะเพื่อน
อืม ก็จะใช้ แบบทำง่ายๆไงมาม่าสูตรสตู
เนาะ
ง่ายๆไก่รสไก่เดี๋ยวผสมกันผสมกันหลายอย่างไงเออโอเคเราจะใส่อันนี้เพื่อน
โอเค อันนี้เป็น รสไก่ โอเค แล้วเราก็นี่เลยเนาะ เคยซื้อมาให้กินแต่ว่าซื้อเป็นแบบแช่แข็งมาโอ้โห
เออใส่ไป เอออันนี้แบบสดอันนี้แบบสด
นี่เส้นแบบสดเลยนะคะ เป็นเส้นเกาหลีนะคะ
เส้นสด อืม
แป้งเกาหลีสด อุ้ยควันขึ้นที่หน้าจอแล้วแบบว่าโทรศัพท์ฉัน
อืม
โอ้โห
อืม
โอเคก็รอกันใช่ไหม
ใช่แล้วก็จะใส่
อันไหนยังไม่ใส่ โอเค
เครื่องปรุงแล้วกันแบบสบายๆเลยได้ตามสไตล์เลยไม่มีไอเนี่ย เขาเรียกอะไรนะ
อ๋อ แล้วก็เอาเครื่องมาม่าเนาะมาใส่
อืมทำแบบง่ายๆแต่เราเคยทำแบบเป็นเครื่องที่แบบมีกระปุกพริกอะเราเคยทำแบบนั้นแต่อันเนี้ยง่ายดีเพราะเราอยากกินเส้นด้วยไง
อืม อ๋อ อุ้ยเจี๊ยบชอบ
มาม่าเออกินเส้นด้วย
นี่เมื่อวานนี้เจี๊ยบอยากกินอยู่เลยนะเจี๊ยบว่าจะเอาเผ็ดคูณสองเจี๊ยบติดเผ็ดคูณสองมาก
เหรอ นี่มีนี่ไงเห็ดคูณสองเราก็ซื้อมาแต่เราเอาเตรียมอะไรมากก็แค่ซื้อผักมาแล้วก็หั่นหั่นหั่นรอเพื่อนมาแค่นั้นเอง
เออ อืม กินแบบง่าย
<laughs> นี่เริ่ม ให้มันไอ้นี่ก่อนนะให้มันนิ่มก่อนนะ
ๆเออคือถ้าจิ้มไปก็แบบว่าไม่แข็งมากใช่ไหม
ใช่โอเคขอใส่
อือหือ
ฮอทดอก
น่ากินมากๆเลยค่ะ มาม่าเกาหลี
อืม
ของโปรดนี่ซื้อที่ร้านเกาหลีใช่ไหม
ใช่ร้านเกาหลีร้านเกาหลี
เออเนาะเขาก็สรรหากินนะเรา
อืม
ก็ไม่ค่อยได้ซื้อ
ไม่เป็นไร
นี่มันไม่สุกเลยใช่ไหม
ใช่แล้วเดี๋ยวมันก็สุกในนั้น ก็อาศัยผสมเอาแล้วกันอืม
อือหือหนวดเนาะ อ่า
ของเกาหลี
ตอนนี้ก็ใส่เส้นนะคะ ใส่เส้นจริงๆมันก็เป็นเส้นราเมนใช่ไหม
อืมใช่ใส่ห่อเดียวก็พอเนาะมันล้นไง
เป็นเส้นมาม่าของ เออใส่ห่อเดียวก่อนค่อยเติมได้ไหมอ๋อทุกอย่างเราใส่ไปเลยเนาะก็ไม่ได้แบบจิ้มจุ่มใช่ไหมคือใส่ไปเลย
ก็ ใส่ไปเถอะ
นี่เลยค่ะ วันนี้กินหม้อเล็กๆสองคนค่ะ ผู้หญิงตัวเล็กๆกินแค่นี้แหละ กินอะไรเยอะแยะ
กินอะไรเยอะแยะ
มาทั้งกระทะ <laughs> สุกแล้วเนี่ย
เพื่อนๆจะได้เห็นแต่มาม่าใส่แค่ห่อเดียวก่อนแล้วกันเพราะว่า
ใช่ใหญ่ เออเดี๋ยวสุกมันเละไปมันไม่อร่อยเนาะ
เราใส่ต๊อกบกกี้เยอะไง
ใช่เดี๋ยวมันเละแล้วมันไม่อร่อยได้ไหมคะ
ขอใส่ไข่แล้วกันเนาะเนี่ยจะได้มองเห็น
อือหือมาเลยค่ะ
นี่
วันนี้โชคดีได้มาเจอแม่บ้านเกาหลีค่ะ
อืม อืม <laughs> จำเป็นไง
แม่บ้านเกาหลีอือหือ
เอออะ ใส่เข้าไป
ใส่ไปเลยค่ะ
ใส่ไปเลยค่ะเพื่อน
ทุกอย่างลุยเอ้ยแต่จริงๆแบบนี้ง่ายจริงๆเนาะ
ง่ายจ้ะเพื่อน
มันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเออหาซื้อได้ตามตลาด่เกาหลีแล้วเราก็มาเนาะ
ใช ใช่ทำง่ายๆแล้วอร่อยด้วยไง
อืม
แล้วเมื่อกี้ใส่
แต่ต้องแบบว่ารู้จักแบบสร้างสรรค์แบบว่าหาผลิตภัณฑ์นิดนึงอะเนาะเหมือนอย่างปลาหมึกเมื่อกี้นะ
ซอสหลายอย่างเลย อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียเหรอเป็นหนึ่งไอเดียเลยนะเดี๋ยวเจี๊ยบต้องใช้มาโอ
มันโคซุปเปอร์เผ็ด ใช่ อันนี้ชีสจ้า
้ นี่ชีสนะคะเพื่อนๆ กินอาหารเกาหลีเป็นก๋วยเตี๋ยวชีสเกาหลีค่ะก๋วยเตี๋ยวหน้าชีสโอ้โหเลยเหรอคะ
จ้า
โอ้โหค่ะวันนี้เอาให้ตายไปข้างเลย
ไม่ ต้องเป็นต้องต้องกินต้อง เห็นไหมยืดไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นภาพไหมเนี่ย
มัสซาเรลล่าอู้ยืดจริงๆ อือหือ
<laughs> ดูดิ
เออนี่ชีสมันยืดจริงๆนะคะเพื่อนๆ
นี่ต้องกินยืดๆหน่อย
โอ้ตัวเองชีสยืดมากสวัสดีค่ะ
ก็สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามากินข้าวบ้านเพื่อนธนาค่ะวันนี้เป็นสาวเกาหลีอย่างที่บอกไว้ต้นคลิปนะคะว่าเราจะมากินอาหารกันโอ้โหถ้วยจานเพื่อนน่ารักมากดูดิคะเป็นถ้วยไม้ส้อมเส้มอะไรเป็นไม้หมดนะแล้วก็
เออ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 
เพื่อนแบบจัดอย่างงามเลยนะคะมีกิมจิด้วยนะคะเออแล้วก็มีแรเดสหัวไชเท้าดองนะ
กิมจิ แล้วก็มีหัวไชเท้าดอง
อือหือ
แล้วก็มีแตงกวาแล้วก็พริก
แตงกวา
กินแก้มไง
อะ แตงกวาแล้วก็พริกโอ้ยมือสั่นไปไกล <laughs> สั่นหิว สั่นเขาไม่ได้สั่นหิวนี่เนาะสั่นสู้
ตักเลยเพื่อน
เนาะ
เอาทัพพีมาเลยเพื่อนก็ตักได้เลยเห็นไหม
อ๋อตักไข่ตักมาเลยใช่ไหม
ตักเลย ตักได้เลย
โอ้โหเว้ย
ดูดิ
น่ากินมาก
เผื่อเพื่อน
อย่างนี้ก็ได้มั้ง
ฮะได้ไหม
ได้ได้
เผื่อเพื่อนได้ไว้ใช้
โอ้โห <laughs> อันนี้ดิไม่เป็นไรตัวเองพอแล้ว เนี่ยแค่นี้ก็เยอะ
คนๆก่อนนะคนๆก่อนก็ได้เออ
คนแล้วคนแล้ว
ได้นะโอเค
ตักกินด้วยอ่ะ
เนาะ แล้วโชว์ต๊อกโบกี้
อุ้ย เดี๋ยวไม่เดี๋ยวฉันจะโชว์ตอนเพื่อนกินแล้วกัน
อันนี้กระดาษทิชชู่ อันนี้กระดาษทิชชู่
thank you thank you อ่ะถึงไหม ให้ตักทางไหน
เนี่ยทำจ้ะ ลองดู
อือหือ แค่เห็นถ้วยเทยกับช้อนนี่ก็แบบว่าน่ากินมากเนาะนี่ถือถ้วยให้
อื ม ได้ได้ ไปเลยจ้า
โอ้โห
ต๊อกโบกี้กับเส้น
ใหญ่โตมโหฬารเลยค่ะต๊อกโบกี้เนี่ย
ปลาหมึกเอายัง
เอาแล้ว
โอเค
เดี๋ยวเพิ่มได้
ได้อ่ะ ตัก
ถ้วยเพื่อนธนานะคะเดี๋ยวมาดูกัน
<laughs> มาเลยจ้าตัวเองใจใหญ่ๆ
ตัวเองจะกินอันใหญ่หรือ ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณเจ้าภาพค่ะเจ้าภาพจงเจริญ
โอ้ยเขาบอกว่ามันง่ายๆไม่ได้ซีเรียสอะไรเลยถ้าเราอยากกินเมื่อไหร่ใช่ไหม
โอ้
ทำได้เลยแต่วันนี้มันทำพิเศษเพราะว่าหม้อใหญ่มากถ้ามานั่งอยู่ตรงนี้นะมันจะรู้ว่าใหญ่มาก
อืม ใช่ หม้อใหญ่จริงๆมาลองต๊อกโบกี้อันเล็กก่อนเลย
ใช่ใช่
ร้อนนะ อืม อืม ว้าว
เป็นไงมั่ง มันอร่อยไหมอันนั้นอร่อยไหม
ว้าวเลย อืม
มันนุ่มหนุบหนุบไหมเพื่อน
มันเป็นแป้งเหนียวหนุบหนุบหนึบหนึบนะแล้วก็ได้กลิ่นชีสได้ความเผ็ดอร่อยมาก
อืม อืม อืม
อร่อย
มันไอ้เนี่ย แป้งมันเป็นแป้งสด
อืม
อืม
นี่ไปซื้อตลาดไหนเนี่ย
ก็ที่เราเคยไป
มิซูว่าเหรอ
ไม่ใช่
อะไร
ตรงที่เราเคยไปกันจำได้ไหม
อ๋อตลาดนั้นใช่ไหม
อืมอืม
เจี๊ยบก็ไม่เคยสังเกตว่ามันมีเส้นสดเคยเห็นแต่มันเป็นของที่แช่แข็งมา
อืม อืมแล้วก็ แตงกวาไงเพื่อน
อืม อือหือ
เออ เป็นเกี๊ยว
เผ็ดมันมากอ่ะอร่อย
อืมเพื่อนหยบมาอีกหยบมาอีกสิ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อืมหยบมาอีกอืมไม่เป็นไร
ระวังขา
อืม อบอุ่นอบอุ่นอบอุ่น
วันนี้อบอุ่นวันนี้อากาศข้างนอกเย็นนะคะที่เห็นใส่เสื้อมา
อืม
กินฮอทดอก
ถ้ามันไม่เผ็ดพอใช่ไหมเพื่อนก็นี่ไงพริก
อืม
เพราะเธอชอบกินเผ็ดฉันรู้ อืม
ใจ กินแตงแก้ม
อืม มีแกงแก้มแล้วก็
ปลา fish cake
จะ
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวไปดูเพื่อนธนากินก่อน
เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะ กินไอ้นี่โชว์
โอเคค่ะโอ้โหต๊อกโบกินี่มันอันใหญ่ไปมากไหมคะเพื่อนน่ากลัว
ใหญ่มาก ใหญ่มาก
ดูนะคะเดี๋ยวมาดูเพื่อนกิน
จะลองชิมนะ อือหือ
กินแบบนุ่ม
หนึบมากนุ่ม
หนึบ เอาสิ
หนึบ อืม
อือหื
มันหนึบ
อ หรอ
แต่มันก็ไม่ได้ยืดเหมือนชีสหรอก
โอ้ยแต่มันมีกลิ่นชีสกลิ่นอะไรอร่อยมากตัวเอง
อืมอืม
ขอบคุณขอบคุณ
อืม ชอบ
confirm ค่ะ
เฮ้ย
เผ็ดใช่ไหม
อืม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 
ดีนะที่ไม่กินคุณเพราะว่าเมื่อกี้เอามาคำเดียว
เอาเลยเอาเลย อืมมาม่า อร่อยมาก เจี๊ยบชอบเผ็ดไงเลยต้องเอามาเอ็กซ์ต้าไงเออ
เออเจ๊ชอบเผ็ด จะเอา
อืมชอบ
เส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะโอ้โหควันนี่แบบร้อนมาก มันเผ็ดเผ็ด ถึงใจมากเห็ดเหิดอะไรพวกเนี้ย
อืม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  เห็ดเดี๋ยวใส่เพิ่มได้เพราะว่าเห็ดมีเยอะมากแต่เมื่อกี้ใส่ไม่ได้เพราะว่าอะไร
รุย ร้อนอะ
อืม
กิมจิ
อืมลูกชิ้นปลาโอเคไหมลูกชิ้นปลา
อืม อร่อยทุกอย่าง ยี่ห้อนี้อร่อยอ่ะกิมจิอ่ะ
อืม เหมือนคราวที่แล้วที่เราซื้อมาแหละ
ชากิมจิอืมอร่อยเปรี้ยว
อืมอืม
พอเจ๊บซื้อไปอีกยี่ห้อนึงไม่อร่อยอ่ะ
เหรอ
อืมอืมยืดๆเลยค่ะร้อนนี่ควันแบบขโมงเลยนะ
อืม อืมอืม เมื่อวาน เห็นอันนี้มีไงมีเมื่อวาน ไออินทผลัมสด
เขากินทั้งลูกใช่ไหม
อืมอร่อยอร่อย
นี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะที่กินอินทผลัม ยืดๆเลยค่ะ
พริกก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่เนาะแต่พอได้นะพริกอะพริกกับเพื่อน
เผ็ดนะ
เผ็ดใช่ไหม
แต่มันดีเนาะกินกับก๋วยเตี๋ยวชีสนะ เขาใจทำมากเลย อุ๊ยหก ตัวเองไอ้ต๊อกโบกิมันหนุบหนึบมากเลยมันไม่ได้มีชีสข้างในเนาะมันเป็นแป้งเฉย
เป็นแป้งอร่อยมาก ชอบอันใหญ่คราวที่แล้วกินแล้วติดใจ
ไม่ชอบกินแผ่นแป้งเกาหลีมากมันหนาๆแต่วันนี้นะคะ เพื่อนธนา เปลี่ยนเทคนิคการทำด้วยการที่ใส่ชีสใส่ไข่แล้วก็รสชาติเผ็ดมาก มันทำให้เรากินแป้งจากที่แป้งท่อนกลมๆจากที่ไม่มีรสชาติมันทำให้มันผสมผสานเข้าอร่อยอ่ะมันหยุดไม่ได้ค่ะ หยุดไม่ได้ เพื่อนๆลองไปทำทานนะคะสูตรที่ธนาทำนี่แบบง่ายมากเลยแล้วก็แต่เขาทำได้ออกมาได้อร่อยอ่ะ
แต่ที่ไทยไอ้ต๊อกโบกีใหญ่ขนาดนี้คงไม่มีมั้ง
อันนี้ไม่แน่ใจ
มีแต่อันเล็กๆเปล่าแค่
เผลอๆไม่แน่ใจด้วยซ้ำแต่ว่าเส้นนี่มีแน่นอน
ใหญ่มากเนาะลูกใหญ่
เจ๊ว่ามีทุกอย่างแล้วอะเมืองไทยนะ
เนาะมีทุกอย่างจริง น่าจะมีในแมคโครป่ะเนาะแมคโคร
ลองไปหาดู กันนะคะว่า
เพื่อนเอาเพิ่มเนาะ
ขอบคุณ
เราเน้นกินผักกันไง
ขอบคุณมาก
เราเน้นกินผัก
thank you แต่พกกินไปเยอะมาก ปกติไม่กินเลยกินคำสองคำพอเลย thank you ค่ะ เราเคยกินอันเล็กแล้วเราก็เลยมีความว่า อันใหญ่มันแปลกดีมันหนึบๆมาก texture มันได้มากกว่า ตัวเอง เพราะว่า
มันร้อนมากอากาศ
มันร้อนมากเลยพูดแล้วเดี๋ยวจะขอมัดผมดีกว่าเนาะ เพราะว่าอะไรปะ ทั้งกินแบบ hot pot ที่หม้อเนี่ยเดือดพุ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 ดเลยนะเพื่อนๆให้มันร้อนแต่จริงๆกินก๋วยเตี๋ยวเกาหลีนะคะแบบดีมากเลยแล้วตั้งให้มันร้อนอย่าปิดไฟนะแต่ตั้งอ่อนๆนะคะกินไปด้วยแล้วมันแบบ ได้รสชาติมากก็จะแบบ ยิ่งงวดลงน้ำก็ยิ่งข้นยิ่งนัวเนาะอร่อยมันมากๆเลยเดี๋ยวไปเอาผมขึ้นก่อนไม่ไหว อิ่มมากเลยแต่ตอนนี้จะมาลอง อินทผลัมเหรอเนี่ยที่โชว์ให้ดูตอนแรกนะคะว่ารสชาติสดๆเป็นยังไงนี่ครั้งแรกของเจี๊ยบนะคะที่เห็นหน้าตาของจริงแล้วก็จะมากินของจริงนะคะวันนี้พอดีเพื่อนไปได้มาจากทั้งเปลือกเลยเหรอ
กินทั้งเปลือกเลยกลับเลยล้างแล้ว
แข็งๆเนี่ยนะ
กินไปก่อนแล้วลองดูรสชาติแล้วก็ได้มั้งไม่รู้
มันเป็น กรอบๆเนาะ
อืม
แต่หวาน
ฝาดหวานฝาดนิดนึง
ฝาดหน่อยๆแต่หวานอะแต่รส
แต่กินได้
รสหวานแบบนุ่มๆ
อืม
แต่มันเนาะน่าจะไฟเบอร์เยอะ
อืมอืม
มันดูเป็นกากๆไงไม่รู้
ค่ะ
จะลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวเก็บของช่วยเพื่อนแล้วเราก็กลับ โอเคนะคะ เพื่อนขอบคุณมากสำหรับอาหารมื้อนี้ที่ทำให้กินแล้วก็
ด้วยความยินดีค่ะ
เล่น TikTok กันสนุกสนานเลยนะคะ <laughs> สองสาว วันนี้ก็มาแบบเกาหลีเกาหลีค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ ถ้าไง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บา
บายสวัสดีค่ะ
ย สวัสดีค่ะ